กินเหมือนข้าวโพด
คืออะไร
ใส่ก่อนเหรอว่าใส่
พี่ทำอะไรบ้างหยิบมาให้ดูว่ามีอะไร
เงินเงินหยิบออกมาได้เลยเงิน หยิบออกมาได้เลยมันเป็นแบบมันเป็นเศษหญ้าหยิบออกมาได้เลย
ยังลึกอะไรแค่นี้พอแล้ว ออกไปไกลดิ มันอุ่นนะพี่ ขุดได้ไหมพี่
ได้
เฮ้ย
เล่นลุ้นอ่ะลุ้นอะไรอ่ะ เอาออกมาได้ไม่ได้แขน
พอแล้วมึงไม่เอาบ้าง
พอแล้วมึง ไว้ทำหน้าหอม
เหม็นว่ะ
เหม็นมาก
ล้างหน้าหน่อยไหม พี่ผมไม่ไหวแล้วอ่ะเอาออกก่อน
ตัวนี้เราช่วยชีวิตวัว
ช่วยชีวิตวัวตัวอื่น อันนี้ก็มันเหม็นตรงนี้ด้วย
การเลย
ไปไปเร็ว